คำเตือนไฟฟ้าอันตรายอาจทำให้พิการหรือเสียชีวิตได้ห้ามลอกเลียนสิ่งที่คุณเห็นในคลิปนี้เด็ดขาด นี่คือถุงเท้าที่ราคาถูกที่สุดที่ซื้อในอินเทอร์เน็ตผมซื้อมาในราคาคู่ละ9 บาทจะลองทดสอบดูว่ากันไฟฟ้าดูดได้หรือไม่ วัดไฟได้220 โวลต์ มือสัมผัส ไม่ดูดครับ ไม่ดูดไม่ดูด ตราบใดที่ขาเราไม่มีเหงื่อ ถ้าไม่มีเหงื่อ แห้งสนิทมันจะไม่ดูดครับ ผมจะลองดูนะครับ โอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้ยไม่ไหวแล้ว ร้อนมือ ไม่ไหวไม่ไหว ว้า ลองข้างนี้มั้ง ลองข้างนี้มั้ง โอ้ลองข้างนี้มั้ง ลองข้างนี้มั้งข้างนี้0 โวลต์นะมันไม่ดูดอยู่แล้ว เอาหลุดหมดแล้ว จับให้ดูก่อน ไม่ถนัด โอ้ร้อน ร้อนมือ ไม่ดูดครับ แต่ถ้ามีเหงื่อไหลลงมาที่ขา แบบนี้ มันก็จะดูดเลยครับ ปึ๊บปึ๊บเอาให้ดูดเลย ดูดเลยครับ ตกเครือกเลย โอ้ย ดูดแรง ไม่เอาแล้วครับเล่นไม่ได้ ตายอย่างเดียว เล่นจะตายแน่ สรุปถ้ามีเหงื่อที่รองเท้า มันจะดูดแรงสุดๆเลยครับ ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย และมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าเท้าเปล่าเพราะว่ามันจะทำให้เกิดเหงื่อได้ง่ายด้วยครับตรงนี้